สวัสดีค่ะ โอ้โห ลงมาเมืองมนุษย์ช่วงมีนาเมษานี้นะคะ อากาศก็เริ่มร้อนอีกแล้วค่ะ ลูกค้าขา สำหรับอากาศที่กำลังร้อนๆต้อนรับซัมเมอร์แบบนี้นะคะ นางฟ้าก็มีสินค้าเพิ่มความเย็นความสดชื่นมาแนะนำค่ะ และนั่นก็คือพัดลมตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เพิ่มความเย็นนะคะ ให้กับเราในหน้าร้อนได้ดีค่ะ ที่สำคัญฐานเสาแล้วก็ฐานใบพัดลมตัวนี้นะคะ เขาผลิตจากคุณภาพสูงที่ได้รับรองมาตรฐานมอกค่ะ และมอเตอร์ของเขานะคะ ก็รับประกัน 3 ปีเต็มกันเลยค่ะ ปกติวันนี้ราคาจะอยู่ที่ตัวละ 2,990 บาทค่ะ แต่ว่าในรายการนางฟ้าทุบราคา นางฟ้าลงมาทุบราคาให้เหลือเพียง 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดบ้านไหนที่กำลังสนใจ และกำลังรับชมรายการนางฟ้าทุบราคาอยู่ตอนนี้นะคะ กดสั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามา ก็สั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของเราก็ได้นะคะ หรือหากไม่สะดวกจริงๆ ก็โทรเข้ามาสอบถามเราตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ และวันนี้นะคะ เวลาของนางฟ้าก็หมดลงแล้ว ท่านใดที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง รายการนางฟ้าด้วยนะคะ แชร์ออกไปเยอะๆนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของนางฟ้าหมดแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะ วันพุธ หน้าเวลา2 ทุ่มตรงค่ะสำหรับวันนี้โกลบอลเฮาส์แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ